แม่จ๋าแม่รู้ไหมวันนี้วันอะไร
วันนี้วันจันทร์ค่ะลูกขึ้นสิบสามค่ำเดือนสาม
ไม่ใช่แม่
หืม
วันนี้เป็นวันแห่งความรัก
โอ
หนูมีอะไรจะบอกแม่ด้วย
้ เฮ้ยน้องโบจะบอกรักแม่เหรอ
ไม่ใช่
ฮะ
คือหนูจะขอแม่มีแฟนได้ไหม
โอ้ ตัวแค่นี้นะจะมีแฟนเหรอลูก
ใช่แล้วถ้าแม่ให้หนูมีแฟนนะหนูสัญญาเลยว่าหนูจะตั้งใจเรียน โอ้ยคันหูไม่รู้เป็นอะไร คันหูไม่รู้เป็นอะไร
หนูอยากมีแฟนเหรอคะลูก
ใช่แล้ว
ไม่ได้ลูกมีแฟนไม่ได้
ทำไมหนูจะมีแฟนไม่ได้อะหนูโตเป็นสาวแล้วนะแม่ เซ็งเลยอะแม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยอะ
ตัวแค่นี้จะมีแฟนได้อย่างไรเอาเวลาไปตั้งใจเรียนเลยลูก
เรียนไปก็ปวดหัวมีผัวดีกว่า
ไอ้โบ